เป็นทรง
ก็ตรงนี้มันหายไป
ใช่
เนาะแล้วข้างบนเนาะอยากให้พี่หมอแก้ไขด้วยไหม
อยากให้ร่องมันดีขึ้น
อ๋อหนูแก้ไขดู
ใช่ มันรู้สึกว่าตรงนี้มันร่องมันเยอะใช่ไหมคะ
ไม่นะ แผลข้างบนพี่ว่าดีนะแต่ว่าถ้าอยากแก้ก็ได้ก็ตัดสักหน่อยนึงเย็บใหม่แล้วก็ดูแลใหม่เนาะเพราะว่าเท่าที่พี่ดูอะมันมีแผลเป็นหน่อย
ดีแล้วเหรอ ค่ะ
นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็หนูก็ดูแลดีๆเพราะถ้าดูแลไม่ดีมันชอบเป็นแผลเป็นข้างบน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บขอบให้เนาะ
ใช่อยากได้ขอบให้มันเสมอเนาะ
ตัวเอ็มเนาะให้มันเป็นทรงขึ้นแล้วก็เก็บทรงเนาะทรงเก็บข้างล่างตรงนี้
ค่ะ ใช่
<coughs> เดี๋ยวพี่หมอเติมลิปกราฟเข้าตรงร่องให้มันอิ่มขึ้น
เธอไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาให้เจอถ้ารู้ว่าบนโลกนี้มีเธอคงไม่รักใคร คนนับ